รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเซ็ต2ชิ้นค่ะ ผ้าดีมากๆตัวนี้นะ เป็นผ้าไหมผสมลินินนะคะ พี่ผ้าดีเลยตัวนี้ เนื้อผ้าเขาจะ เบานะคะ พี่ลื่นเย็นใส่สบายตัวนี้นะ เนื้อผ้าไม่มีซับในนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ยืดนะ เป็นเซ็ต2ชิ้นสวยๆแบบนี้ ตัวนี้นะคะ พี่เดี๋ยวมาดูตัวเสื้อก่อน ตัวเสื้องานจะเป็นคอปกนะคะ พี่แล้วก็กระดุมตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลย แขนใส่สบายนะคะ พี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่เสื้อก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เสื้อนะคะ พี่อกหน้าผ้านะพี่ 48นะคะ พี่เสื้ออกหน้าผ้า 48 ความยาวเสื้ออยู่ที่ 26 นิ้วนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆตัวนี้ผ้าดีมากๆค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวกางเกงต่อเลยนะคะ พี่กางเกงทรงสวยมากๆค่ะ พี่ตัวนี้นะ พี่ดูทรงกางเกงนะ ทรงสวยมากๆค่ะ และผ้าดีมากๆตัวนี้กางเกงเอวก่อนยืด 30 ยืดสุด 38 นะสะโพกนะคะ พี่ได้ 44 นิ้วนะคะ พี่ความยาวกางเกงอยู่ที่ 37 นิ้วค่ะ พี่และมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะ ตัวนี้นะทั้งเซ็ตนะพี่สวยๆแบบนี้ค่ะ เป็นเซ็ตที่ใส่ได้จริงผ้าดีมากๆ ตัวนี้อยากให้ลองนะเซ็ตสวยๆแบบนี้ค่ะ ให้พี่แค่ 319 เท่านั้นพี่เอาไปแค่ 319 นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักค่ะ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสง สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่จะขอเรียกสีน้ำเงินนะลายเป็นแบบนี้นะ 319 บอกเลยว่าพี่คุ้มมากๆหาไม่ได้แน่ตัวนี้นะคะ ผ้าดีมากๆ ตัวนี้จะเรียกสีน้ำเงินนะคะ พี่สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะ พี่จะเป็นแดงตุ่นๆแบบนี้นะ ตัวนี้จะเป็นแดงตุ่นๆค่ะ ให้แค่ 319 เท่านั้นนะและสีต่อไปนะพี่ตัวนี้นะคะ พี่จะเป็นสีเหลืองนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะ เป็นสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะ พี่ทั้งเซ็ตสวยๆแบบนี้เลยนะ และสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ ให้พี่แค่ 319 เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะรุ่นนี้เป็นเซ็ต2ชิ้นผ้าดีมากๆ เป็นเซ็ตที่ใส่ได้จริงเลย ให้พี่แค่ 319 เท่านั้นค่ะ พี่ถ้าราคารุ่นนี้เป็นเซ็ต2ชิ้นผ้าดีมากๆ เป็นเซ็ตที่ใส่ได้จริงเลย ให้พี่แค่ 319 เท่านั้นค่ะ พี่ถ้ารับเซ็ตนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ เซตนี้จะเป็นเซ็ตสีเขียวค่ะ เซตต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่รับเซตนี้นะ พี่พิมพ์ว่า สี เหลืองนะคะ พี่เป็นสีเหลืองมัสตาร์ดนะ เซตต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีแดงมันเป็นสีแดงตุ่นๆนะ ลูกค้าตัวนี้นะ และเซตสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยคุ้มมากๆ บอกเลยผ้าดีมากๆ ตัวนี้ให้พี่แค่ 319 เท่านั้นค่ะ พี่ลองดูนะผ้าดีเลยตัวนี้ค่ะ